สมาธิเป็นหลักแล้วครับทั้งแท็กติกแล้วก็บรรยากาศในเกมนะครับ
อ่าทีนี้มาบุรีรัมย์บ้างขึ้นโดยเจซิมสัน เจ โยกโยกแล้วไหลมาให้กับปาติโยเปิดเปิดทางขวาโล่งๆของคาเมโลจอจออย่างนี้ก็หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับกาวิโนลำหน้าโอ้อากาเมโลยิงต่อเนื่องแล้วครับแบบนี้
โอ้โหลูกนี้ดูกันครับว่าล้ำหน้าหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย
จากเหลี่ยมแรกเนี่ยเหมือนจะครึ่งตัวเลยนะครับ
ชนะได้สามต่อสองนะครับ
ธีรทร ตักมาเสาแรกเปลี่ยนทางโอ้โหมีตัวคุมเส้นแต่เอามาโขกที่เสาสอง ถ้า กลองจับมาที่
ไปแล้วครับปาตินโย
หนีสุรเชษฐ์ซึ่งไล่ไม่ทันแล้วมาตรงนี้โอ้โห ผู้ตัดสินจุดโทษเลยครับอ่าแล้วมาดูพานุวัฒน์ไฟไหล
แต่ลูกนี้ก็ชัดเจนนะครับ
ที่ล่วงเลยไปถึงเจ็ดนาทีครึ่งแล้วสัญญาณมาแล้วอ่าครับดูปาตินโย
โอ้โห
เฉียบขาดมากสามประตูต่อศูนย์เลยครับ
อ่าก็ปิดไปนะครับวันนี้สามลูกมาจากสองกองหน้าเลยครับ ทั้งทางด้านของคาร์โลกอนซาเลสนะครับสองลูกครับสี่สิบเก้า
แล้วก็จบเกมเป็นว่าบุรีรัมย์ก็ทำได้ครับ
กอนซาเลสสองลูกครับแล้วก็ปาตินโย
ครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว